ตุ๊กเองค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ ตุ๊กจะพามาเที่ยวสวนลำไยเงินล้านอีกแล้ว ขอบคุณที่ติดตามและสอบถามเข้ามานะคะ ขอบคุณที่ชมด้วยว่าสวนตุ๊กสวย เดี๋ยววันนี้จะพาไปเที่ยวสวนกัน แล้วก็ที่สำคัญวันนี้จะ บอกเกี่ยวกับการใส่ปุ๋ยลำไยโดยเฉพาะเลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ โดยขั้นตอนนะคะ ตุ๊กจะแบ่งเป็นช่วงของ เตรียมต้นก่อนราดสารนะคะ อันนี้เราก็กำลังบำรุงทางใบ โดยคลิปเกี่ยวกับใส่ปุ๋ยนะคะ ใส่ปุ๋ยทางดินตุ๊กไม่ได้ถ่ายมา ก็จะมีภาพโดยรวมของสวนของตุ๊กเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการจะเตรียมปุ๋ย การจะเตรียมต้นก่อนราดสารนะคะ โดยจะมีการแต่งแขนงไปก่อนหน้านี้แล้ว สภาพต้นก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็จะโล่งๆนะคะ คือลำไยเป็นพืชที่ต้องการแดดมากๆครับ ปุ๋ยทางดินที่เราจะใช้นะคะ ปุ๋ยทางดินที่เราจะใช้ก่อนการราดสารนะคะ ก็จะเป็นปุ๋ย 8 24 24 ค่ะ ซึ่งแล้วแต่ยี่ห้อของแต่ละพื้นที่นะคะ ก็จะเป็นปุ๋ยสูตรนี้เลยที่เราจะใช้ก่อน เตรียมต้นก่อนการราดสารนะคะ เพื่อให้มีความพร้อมของธาตุอาหารนะคะ ซึ่งจะใช้ก่อนการราดสารประมาณ 1 เดือนนะคะ 40 วันถึง 30 วันนะคะ เพื่อที่จะให้ต้น เพราะว่าอายุการกินปุ๋ยของพืชก็จะอยู่ระยะประมาณนี้ค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็นการฉีดพ่นทางใบที่จะเป็น อีกคลิปหนึ่งนะคะ เดี๋ยวตุ๊กจะมาพูดเรื่องปุ๋ยทางใบอีกคลิปหนึ่ง เพื่อจะไม่ให้มีหนอนแมลง เพราะว่า ต้นก็จะเริ่มมียอดอ่อนขึ้นมานะคะ ยอดอ่อนขึ้นมาเราก็จะต้องบำรุงรักษาไว้ป้องกันพืชและแมลง เพื่อที่จะให้ยอดนี้เป็นใบแก่ เพราะว่าเราต้องใช้ใบแก่นะคะ ในการ ราดสาร ก็คือช่วงนี้พอเรายอดใบอ่อนออกมา เราก็จะรอจนกว่าใบจะแก่นะคะ ใบจะแก่เขียวเข้มทั่วทั้งแปลงเนี่ยค่ะ ก็คือว่าอาจจะไม่แบบ100% ว่าแก่ทั้งสวนนะคะ เพราะว่าเราไม่สามารถควบคุมได้ขนาด 100% แต่ว่าเราจะกะประมาณว่าพืชสวนเรา มีใบแก่ประมาณ 60-70% เนี่ยเราก็จะราดนะคะ เพื่อที่จะให้ได้ผลผลิตพร้อมกันทั้งพื้นที่นั่นเองค่ะ แล้วก็ขั้นตอนต่อไปนะคะ ก่อนการราดสาร นี่ รถประจำตำแหน่งตุ๊กเองค่ะ นี่ค่ะ ราดสารแล้ว สูตรการราดสารก็จะมีคลิปที่ตุ๊กทำก่อนหน้านี้นะคะ เป็นการราดสารทางดินค่ะ ก็จะใช้ถังตะกี้เลย ถังฉีดยาไปกี้เลย 2 ถัง ถังละ 1,000 ลิตรนะคะ ก็จะใช้หัวฉีดแรงดันสูงค่ะ ฉีดแบบเปิดหน้าดินเลย ซึ่งบางพื้นที่ถ้าแบบพื้นที่ดินหรือแบบว่าพื้นหญ้า ใบไม้ปกคลุมหนา ก็จะต้องแบบให้แรงงานช่วยนิดนึงในการกวาดโคลนนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะได้ไม่สิ้นเปลืองค่าใช้จ่าย ในสารมาก เพราะว่าสารมีราคาค่อนข้างสูงนะคะ แต่ถ้าแบบพื้นที่อย่างเงี้ยโล่งเตียนอย่างเงี้ยเราสามารถฉีดน้ำพ่น ไล่ใบไม้ แล้วก็ พวกวัชพืชต่างๆได้ทันทีเลย การฉีดก็จะเป็นแค่ฉีดรอบทรงพุ่มค่ะ ไม่ได้ฉีดแบบว่าเข้าไปในโคนนะคะ เพราะว่า สารเนี่ยก็คือต้องใช้สารโพแทสเซียมนะคะ สารเนี่ยก็คือว่าเป็นการวิธีการแกล้งดินชนิดหนึ่งค่ะ ทำให้แบบรากฝอยหน้าดินเนี่ยขาด แห้งนะคะ แห้งตายได้อะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งถ้าใช้ในปริมาณมากอะพืชอาจจะแบบส่งผลเสียได้ นี่ก็คือการ ราดสารทางใบนะคะ การราดสารทางใบก็จะใช้สารโพแทสเซียมเหมือนกัน แต่ว่าใช้ปริมาณที่น้อยกว่า แล้วก็จะมีส่วนผสมอื่นๆในการกระตุ้น นะคะ เช่น น้ำตาลทางใบ ฮอร์โมนนะคะ แล้วก็ปุ๋ยต่างๆเนี่ยมันก็จะมีหลายๆอย่างด้วยการผสมอยู่นะคะ แต่ว่าจะใช้สารน้อยกว่าทางดิน ค่ะ ก็จะฉีดอย่างนี้เลยเป็นฝุ่นละเป็นฟุ้งละอองไปอย่างนี้เลย จนแบบ ฝนเปียกเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ระยะตะกี้นะคะ ตอนราดสารนี่ยอดอ่อนขึ้นแล้ว ก็จะอยู่หลังจากราดสารทางใบประมาณสัก 20-30 วันเนี่ยค่ะ ยอดก็จะเริ่มออกแล้ว แต่ว่าเรายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลยนะคะ ตั้งแต่ ก่อนราดเนาะ เราใช้ 8-24 ไป นี่ก็ ขั้นตอนการราดสารทางดินทางใบ ก็ยังไม่ได้ใช้ปุ๋ยอะไรเลย แล้วก็เนี่ยค่ะ หลังจากราดสารเนี่ย อันนี้ ผ่านจากการราดสารเราจะนับวันที่ ราดสารวันแรก ไม่ว่าคุณจะราดสารทางใบหรือทางดินเนี่ย ก็คือนับวันแรกที่คุณทำเลย ก็มา 20-30 วันเนี่ย มันก็จะเริ่มออกดอก ออกช่ออ่อน แต่ว่า เราจะเริ่ม ใส่ปุ๋ยอีกทีหลังราดสารก็คือ 30-45 วันนะคะ ก็คือกรณีราดสารทาง ใส่ปุ๋ยทางดินถังราดสารเนี่ยมี2กรณีคือ กรณีที่ยอดเนี่ย มัน ชัดละ ต้องชัดนะคะ ต้องชัด เราถึงจะใส่สารใส่ปุ๋ยทางดินได้เพื่อกระตุ้นให้แบบว่ายอดอ่อนเนี่ยแข็งแรงนะคะ ด้วยสูตรปุ๋ย 16 16 16 นะคะ ไม่ว่าจะยี่ห้อไหนก็ได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นยอดอ่อนที่ว่ามีลักษณะก้ำกึ่งว่าจะเป็นดอกเป็นผลหรือเป็นใบนะคะ อาจจะเป็นแบบมียอดใบอ่อนแซมเนี่ย เราควรหลีกเลี่ยงการให้ปุ๋ยนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้ยอดเนี่ยกลายเป็นใบได้กลายมา อาจจะไม่ติดลูกได้นะคะ สลัด ลูกกลายเป็นใบเนี่ยอาจทำให้เสียหายเสียเวลาเนาะ อันนี้หลังจาก ลำไยเป็นดอกนะคะ เราก็จะเริ่มปล่อยนะคะ ไม่ฉีดพ่นสารเคมีใดๆในพื้นที่ แล้วก็จะให้แบบ ผึ้งเข้ามาในพื้นที่นะคะ ช่วยในการผสมเกสร ซึ่งตุ๊ก confirm เลยว่าการใช้ผึ้งเนี่ย ทำให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นอีก 70% เลยนะคะ กับพื้นที่ที่ไม่มีผึ้งหรืออาศัยแค่ผึ้งธรรมชาติหรือฮอร์โมนทั่วไปเนี่ย ก็ว่าถือว่าเสี่ยงนะคะ แต่ว่าการใช้ผึ้งเนี่ยถือว่า save ต้นทุนด้วยนะคะ แล้วก็ให้ผลผลิตเพิ่มขึ้นมากด้วย หลังจากดอกโรยแล้วนะคะ หลังจากดอกโรย อันนี้ก็เริ่มติดเม็ดชัดเจนนะคะ เอาผึ้งออกแล้ว เราก็ฉีดพ่นทางใบนิดนึง ส่วนปุ๋ยทางดินนะคะ เราก็จะใช้สูตรปุ๋ย 25-7-7 นั่นเองค่ะ โดย 25-7-7 นะคะ ก็จะใช้ประมาณสัก 2 รอบ ซึ่งอายุปุ๋ยก็จะอยู่ที่ 20-30 วัน ก็ประมาณ 1 เดือนให้ครั้งอะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ลำไยภาพลำไยนี้จะอยู่อายุประมาณช่วง 3 เดือนครึ่งถึง 4 เดือนนะคะ จะอยู่ประมาณนี้ ขนาดลูกก็จะประมาณนิ้วก้อย นิ้วชี้ นิ้วโป้ง อะไรประมาณนี้ค่ะ ก็จะไล่เรียกกันนะคะ ถือว่าได้ดีนะคะ เนี่ยค่ะ ออกทุกยอดเลย ก็จะประมาณนึง ไม่ต้อง ก็สลัดลูกแล้ว ลำไยเนี่ยจะมีการสลัดลูกออกมาเรื่อยๆนะคะ ถ้าเราใส่ปุ๋ยไม่เพียงพอ หรือว่าการฉีดฮอร์โมน หรือแคลเซียมเนี่ย ไม่ทั่วถึงนะคะ ลำไยก็จะสลัดลูกมากเกินไป ทำให้เหลือแต่ก้าน ซึ่งก็น่าเสียดายมากๆเลย เพราะฉะนั้น ต้อง ทุ่มทุนสร้างหน่อยเนาะ ทุ่มทุนดูแลเขาหน่อย นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นลำไย 4 เดือนแล้วนะคะ จะประมาณนี้ อันนี้ก็จะมีการแต่ง ส่วนนี้ก็จะมีการแต่งแขนงเรื่อยๆนะคะ เพื่อที่จะให้เกิดความแบบโปร่งโล่งของแสงแดดที่ทั่วถึงทั่วลำต้นนะคะ แล้วก็ไม่ให้เกิดเชื้อโรคเชื้อราแทรกซ้อนตามกิ่งนะคะ แล้วก็อีกอย่างก็คือว่าทำให้ ลำไยเนี่ยลูกนะคะไม่ทับซ้อนกัน นะคะ นี่ อันนี้ก็ถือว่าหนาเกินไปนะคะ เดี๋ยวจะมีการตัดแต่งอีกรอบหนึ่ง ลูกลำไยอ่ะเราอ่ะมันจะโตมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าแบบเบียดกันอย่างเงี้ยมันทำให้เกิดเชื้อโรค แล้วก็อาจจะแบบ ไม่โตได้นะคะ เพราะเราอ่ะการขายเนี่ยก็คือต้องทำให้ลูกโต ไม่ใช่ว่าเราขายตามเบอร์นะคะ ส่วนของตุ๊กอ่ะก็คือทำลำไย สัญญาขายอ่ะทุกไซส์ทุกเบอร์ก็คือตั้งแต่เบอร์0ก็คือจัมโบ้เลยใหญ่ๆเลย จนถึงเบอร์5เนี่ยก็คือจะราคาเดียวทั้งแปลงนะคะ ปีนี้ปี 2566 นะคะ ตุ๊กทำสัญญาขายในราคา 34 บาทต่อกิโลนะคะ นี่ ที่สวนก็จะมีถนนทางที่สำหรับวิ่งสำหรับรถยนต์1เส้นทางนะคะ อันนี้วันนี้เราก็กำลังฉีดยาบำรุงทั้งใบกัน พื้นที่ก็จะ ให้ความโล่งประมาณนึงนะคะ อย่าถึงกับเตียนมากนะคะ วิธีการจัดการหญ้าพื้นที่ในสวนก็จะเป็นการตัดหญ้าโดยเครื่องยนต์ โดยตรงนะคะ ไม่ใช้ยาฆ่าหญ้าในพื้นที่นะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ดินแห้งแกรนเนาะ แล้วก็ ลำต้นก็จะดูดซึมหรือทำลายรากของลำไยของเราไปด้วย ซึ่งมันไม่คุ้มทุนเลย เราก็ยอมหน่อยให้แบบแรงงานเข้ามา ตัด ใช้เครื่องตัดหญ้าแทนนะคะ อาจจะเสียเวลาบ้าง เสียค่าแรงงานบ้าง แต่ว่า ให้ผลประโยชน์ที่คุ้มค่าในระยะยาว คือดินเราก็ มีคุณภาพที่ดีในระยะยาวอีกหลายๆปีนะคะ แล้วก็ลำไยเราก็แข็งแรงนะคะ อันนี้ก็เป็นลำไยช่วงดอกโรยเนาะคะ2รอบนะ 2577 เรายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยอื่นอีก ต่อมาคือลำไยในช่วงอายุ 4-5 เดือนค่ะ 4-5 เดือน อันนี้ยัง3เดือนใกล้จะ4เดือน เดี๋ยวรอบเดือนหน้าตุ๊กก็จะใส่ปุ๋ย16 16 16 นะคะ ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ นี่ลำไย 4-5 เดือนนะคะ ก็จะเริ่มแต่งช่อแต่งลูกแล้วค่ะ เพื่อที่จะไม่ให้ลูกลำไยหนาแน่นเกินไปนะคะ ให้มีขนาดพอเหมาะ ช่อหนึ่งมันก็จะอยู่ ประมาณสัก 30 ถึง 40 ประมาณนี้ค่ะ ต่อพวงนะคะ อาจจะเยอะเนาะ นี่คือลำไยอายุ 6 เดือนนะคะ เราก็จะใส่ปุ๋ย 15 5 20 15 5 21 แล้วก็ 13 13 3 25 ประมาณนี้ค่ะ ก็จะเป็นปุ๋ยแบบ ท้ายสูงนะคะ เพื่อที่จะแบบบำรุงลูกให้แบบโตไวนะคะ แล้วก็ผิวไม่แตก นี่คือลำไย 6 เดือนครึ่งถึง 7 เดือนนะคะ ลำไยก็จะมีอายุประมาณ 6 เดือนครึ่งถึง 7 เดือนนะคะ นับตั้งแต่วันที่เราราดสารวันแรกนะคะ นี่คือช่วงเก็บเกี่ยว เนี่ยค่ะ ปุ๋ยก็จะมีระยะประมาณนี้นะคะ ก่อนการราดสารหลังการราดสาร ช่วงระยะดอกโรยนะคะ ช่วงระยะ สร้างเนื้อสร้างเปลือกก็คือ 4-5 เดือนนะคะ เราต้องสร้างเปลือกผ้าแบบเราไม่สร้างเปลือกมากก็ลำไยก็อาจจะแตกได้ แล้วก็ช่วงที่ 6 เดือนเราก็จะสร้างเนื้อนะคะ ให้มันแบบเนื้อมันพองนะคะ แล้วก็นี่คือลำไย 7 เดือนเก็บแล้ว อันนี้ก็คือช่วงหลังการเก็บเกี่ยวเห็นไหมคะว่าพอการเก็บเกี่ยวไปลูกลำไยมันออกมามันก็จะโล่งๆ แล้วก็จะมีการตัดแต่งกิ่งแขนงนะคะ เพื่อที่จะเอาช่อแขนงแล้วก็ให้แบบลำไยสุขภาพดีนะคะ ก็จะใส่ปุ๋ยอินทรีย์ทั่วไปเลยค่ะ อินทรีย์ฮิวมิกเพื่อบำรุงรากลำต้นและใบนะคะ ส่วนที่ฉีดพ่นทางใบ ตุ๊กจะมาพูดในคลิปหน้านะคะ อันนี้ก็โล่งเตียนเลยหลังจากเก็บเกี่ยวไปนะคะ มีการแต่งแขนงเรียบร้อยแล้วด้วย การสวนตุ๊กเนี่ยใส่ใจเรื่องการแต่งแขนงแต่งกิ่งมากเลยนะคะ เพราะว่ามันช่วยได้มากๆเลย ในส่วนของโรคแมลง แล้วก็การฟื้นฟูของสภาพต้นที่เร็วรวดเร็ว และพอถ้าลำไยแข็งแรง เราก็จะได้ผลผลิตในปริมาณมากนั่นเอง แล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะสวนลำไยเงินล้านนะคะ เดี๋ยวตามคลิปหน้านะคะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็เข้ามาคุยกันนะคะ คลิปหน้าตุ๊กจะทำคลิปเกี่ยวกับการฉีดพ่นทางใบนะคะ เพราะว่ารายละเอียดมันค่อนข้างเยอะนะคะ เลยก็ต้องแยกคลิปค่ะ ทางใบน่ะตุ๊กค่อนข้างจะฉีดเยอะหลายตัวนิดนึง ก็เลยต้องแยกคลิป ยังไงรบกวนติดตามด้วยนะคะ